คือสองคนได้
คือโดยปกตินะพี่นะหนูจะค่อนข้างรับที่แบบประมาณแบบ สักประมาณ53อัพอะพี่ใช่แต่ว่าถ้าของพี่ไม่เป็นไรค่ะยังไงก็มัดรวมกันมา
ไอ้หนู ทีละคนหนอนลูก
อ๋อทีละคนใช่ไหม
อ๋อ
ไม่ใช่
ยังไงนะยังไงนะ
ไม่ใช่พี่หนูไม่เคยทำอาชีพนี้ไงก็หนูบอกว่านี่ครั้งแรกอะ
เฮ้ยพี่แก่แล้ว พี่ขอก่อนนะเพราะอีกอย่างพี่เล็กด้วย แล้วถ้าต่อเองเนี่ยมันจะ พี่ขอก่อน
หนูขอดูก่อนได้ไหมพี่
ได้นะ
หนูขอดูก่อนว่าเวลาแบบว่าที่เราไปถึงที่นะพี่เราจะได้ไม่ต้องตกใจกันไงเพราะว่าปกติอะพี่สมมติถ้าพี่เข้าไปปุ๊บหลุดไปเลยอย่างเงี้ยทำไงอะ หนูกลัวไงพี่หนูกลัว
คุณลื่นเป็นสไลเดอร์เข้าไปเลยเหรอ
หนูกลัวพี่หลุดอ่ะ
จานฟังผมนะครับ
กูฟังอยู่
ผมขอตัวกลับบ้านก่อน
เฮ้ย
เด็กมันแรง
หนูล้อเล่นพี่หนูล้อ
เขาล้อเล่น
เด็กมันแรง
เล่น
เอางี้ไปเปิดโรงแรมดีกว่าปะ
เดี๋ยวหนูซ้อมให้ดูก่อน นี่เคยเห็นไหม
อะไรคุณอะไรคุณเคยเห็นเหรอ
พี่ไม่ใช่อย่าเข้ามาใกล้นะคะเดี๋ยวโดนดูดด้วยพี่
เฮ้ย